แต่ว่าจะจากไปไม่ได้เลยครับถ้าผมจะไม่ได้ยินเพราะว่าที่โต๊ะอาหารเมื่อสักครู่นี้ผมได้ยินทั้งสองท่านเนี่ย
สปอตไลท์
กล่าวชื่นชมซึ่งกันและกันพอสมควร คืนนี้ไม่ใช่คืนของการเผชิญหน้าไม่ใช่ของการปะทะแต่เป็นการแลกเปลี่ยน เพื่อให้มองเห็นว่าจุดยืนจากสองฝั่งเกี่ยวกับเศรษฐกิจไทยในหัวข้อสำคัญสำคัญนี้เป็นยังไง ผมเชื่อว่า คุณ กิติรัตน์ มีเรื่องดีๆพูดเกี่ยวกับคุณกรณ์ อย่าแอบพูดบนโต๊ะพูดให้ท่านผู้มีเกียรติได้ฟังได้ไหมว่าคุณกรณ์มีอะไรดีบ้าง
ก็ขออนุญาตเรียนว่าผมเอง
สั้นๆนะไม่ต้องยาว
ครับได้มีโอกาสพบกับคุณกรณ์มาตั้งแต่ตอนที่ได้เข้าสู่ธุรกิจบริการทางการเงินโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นเรื่องตลาดทุนนะครับ คุณกรณ์เป็นผู้ที่มีความสามารถสูงที่สุดคนหนึ่งในวงการตลาดทุนที่ผมได้พบมา แล้วก็ความตั้งใจในการสร้างกิจการตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยนะครับผมได้เห็นท่านรวบรวมทีมคนงานต่างๆที่จะมาร่วมกันสร้างบริษัทจากบริษัทที่มีคนเพียงไม่กี่คนจนกลายเป็นบริษัทซึ่งมีขนาดของสัดส่วนการตลาดที่สูงที่สุดซึ่งผมเคยได้กล่าวไปตอนที่คุณกรณ์ได้เป็นองค์ปาฐกเมื่อครั้งที่สถาบันบัณฑิตบริหารธุรกิจได้จัดนะครับเพราะฉะนั้นการที่คนจะสามารถทำในสิ่งเหล่านี้ได้ต้องเป็นคนที่มีความสามารถแล้วก็ต้องเป็นคนที่มีศิลปะในการบริหารในการทำงานกับคน ผมเองก็เชื่อว่าอย่างนี้ครับไม่ทราบท่านจะเห็นเหมือนผมไหมนะครับสิ่งที่เราคุยกันในวันนี้เป็นเรื่องเศรษฐกิจ แล้วก็อาจจะคุยเรื่องกฎหมายซึ่งก็เป็นเรื่องทางนิติศาสตร์แต่สิ่งสำคัญก็เป็นเรื่องการเมืองด้วย ผมเองก็มีความเชื่อว่ารัฐบาลประเทศเนี่ยครับก็หนีไม่พ้นไม่พ้นสองพรรคเนี่ยนะครับ แล้วก็คุณกรณ์ก็คงจะเป็นบุคคลสำคัญของพรรคประชาธิปัตย์ต่อเนื่อง
คุณกิติรัตน์คิดว่าคุณกรณ์มีสิทธิ์เป็นนายกไหมชีวิตนี้
มีโอกาสนะฮะแต่ผมก็ขออนุญาตเรียนว่าคุณกรณ์เนี่ยอยู่ในหน้าที่ไหนท่านก็จะทำงานอย่างสุดความสามารถ และผมก็จำได้ว่าในโอกาสที่เคยอยู่ข้างนอกนะครับแม้อาจจะอยู่ในอีกซีกอีกขั้วทางการเมืองคุณกรณ์เองก็เคยมาสอบถามความคิดเห็นและผมก็ได้กราบเรียนความคิดเห็นไปอย่างบริสุทธิ์ใจ ดังนั้นในมุมของการที่เป็นผู้ที่สนใจที่จะ รับฟังเป็นผู้ที่สนใจที่จะ สอบถามข้อมูลต่างๆหรือศึกษาข้อมูลต่างๆรอบข้างเนี่ยผมก็เห็นว่าคุณกรณ์ก็เป็นคนที่มีความตั้งใจคนหนึ่งนะครับผมก็เพียงแต่เรียนว่าผมเองมีศรัทธาในประเทศนี้มีศรัทธาในระบอบประชาธิปไตยมีศรัทธาในกลไกของคณะรัฐมนตรีกฎหมายสองล้านล้านถ้าผ่านไปถ้าหากว่าในการเลือกตั้งปรากฏว่าพรรคประชาธิปัตย์กลายเป็นรัฐบาลท่านก็จะมีเครื่องมือสำคัญในการที่จะบริหารโครงการต่างๆเหล่านี้ให้สำเร็จเสร็จสิ้นให้จนได้ผมก็จะมีศรัทธาว่าคณะรัฐมนตรีในอนาคตซึ่งถ้าหากว่าจะถูกนำโดยท่านนายกอภิสิทธิ์หรือถูกนำโดยท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยผมก็หวังว่าท่านจะดำเนินการเพื่อประเทศในระยะยาวส่วนในรายละเอียดนั้นการมองโครงการต่างๆหรือว่าความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจต่างๆนั้นก็คงจะเป็นเรื่องที่ การพิจารณาของคณะบุคคลหรือว่าการดำเนินการในอนาคตนะครับ
แต่ว่าถ้า
เพราะฉะนั้นผมก็เชื่อว่าคุณกรณ์ก็เป็นผู้ที่มีความสำคัญเป็นผู้ที่มีความสามารถของประเทศเราท่านหนึ่งแน่นอน
คุณกรณ์คิดว่าคุณกิติรัตน์มีอะไรดีบ้าง
คุณกิติรัตน์มีคุณสมบัติที่แตกต่างกับ คนส่วนใหญ่ในเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งก็คือมีความมุ่งมั่นสูงมาก ผมพบความจริงเรารู้จักกันมา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว
ครับ
แล้วก็ ในทุกบทบาท
แล้วเคยคิดไหมว่าวันหนึ่งจะต้องมายืนอยู่คนละข้างอย่างนี้
ไม่ไม่เคยคิดเลยครับว่า ไม่เคยเลยครับ
เคยคิดไหมว่าจะมายืนคนละข้างกับเขาอย่างนี้
ความจริงสมัยสมัยก่อนเนี่ยเราก็ต้องความรู้สึกของเราก็เหมือนกับอยู่คนละข้างกันนะครับเพราะว่าเราอยู่บริษัทที่เป็นคู่แข่งกันนะครับมาโดยตลอด
โอ้แข่งกันตั้งแต่สมัยนั้นน่ะ
คือคือก็ไม่เคย เอ่อเหมือนกับถึงขนาดร่วมงานกันนะครับแต่ว่า ผมก็ได้สัมผัสคุณความมุ่งมั่นของคุณกิติรัตน์แล้วก็ ในทุกบทบาทที่ท่านได้ ได้รับนะครับในชีวิตการทำงาน นอกเหนือจากนั้นเนี่ย ท่านก็มีมิติที่ ให้ความสำคัญกับเรื่องการการช่วยเหลือสังคมนะครับสมัยที่ท่านเป็น ผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์เนี่ย ท่านก็มีกิจกรรมในเชิง ซี เอส อาร์ ลงไปช่วย ประชาชนในเขตพื้นที่ บริเวณรอบตลาดหลักทรัพย์ในเขตคลองเตยซึ่งพอดีผมเป็นสสอยู่นะครับซึ่งทุกคนก็รับรู้และก็รับทราบ และนอกจากนั้นเนี่ยก็อยากที่จะเติมว่าท่านเป็นคนที่มีมีวิสัยทัศน์นะครับ ผมต้องต้องขอ สารภาพเรื่องหนึ่งนะครับว่า ผมจำวันที่ท่านรับตำแหน่งเป็นกรรมการผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์ได้นะครับ ในวันนั้นเนี่ยผมก็ลองนั่งทบทวนดูว่า
ตอนนั้นคุณกรณ์ทำงานเป็น
ผม เป็นอยู่ในวงการหลักทรัพย์อยู่นะครับ ผมก็นั่งทบทวนดูว่า บทบาทของผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมันมันมีอะไรที่ทำได้บ้างนะ และที่ผมบอกว่าผมขอสารภาพนี่ก็คือ ผมจำไม่ได้ว่าท่านอยู่ในตำแหน่งนั้นกี่ปีแต่ก็หลายปีนะครับ แล้วก็ในช่วงนั้นเนี่ย ท่านได้ทำหลายอย่างที่ผมนั่งคิดวันนั้นเนี่ยผมคิดไม่ถึง
อืม
นะครับว่าเออมันเป็นบทบาทที่สร้างสรรค์ที่ตลาดหลักทรัพย์สามารถที่จะทำได้แล้วท่านก็ได้ทำนะครับซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็ คาดหวังตั้งแต่วันที่ท่านรับตำแหน่งนะครับว่า ท่านจะนำความมุ่งมั่นแล้วก็ วิสัยทัศน์รวมไปถึง ความ สนใจในในในสังคมแล้วก็ผู้ที่ด้อยโอกาสเนี่ย ในการที่จะใช้อำนาจหน้าที่ของท่านเนี่ยในการตอบโจทย์ความต้องการของเขาและวันนี้ก็ยังมีความหวังนั้นอยู่
ครับท่านผู้มีเกียรติครับ นี่คือคนไทยสองคน ที่ผมเชื่อว่าเก่งที่สุด ฉลาดที่สุด และ เป็นคนไทยที่พวกเราภาคภูมิใจได้ถึงแม้จะยืนคนละจุดทำหน้าที่คนละแบบ แต่ว่านี่คือ คุณภาพของคนที่ผมหวังว่า มหาวิทยาลัยเนชั่นจะสามารถผลิตออกมาในอนาคตเพื่อรับใช้ประเทศชาติขอปรบมือให้กับทั้งสองครับ
นะครับ